สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสี่สาม จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบสองจุดหนึ่งห้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ตั้งแต่ตอนช่วงเช้าเลยก่อนที่ ช่วงบ่ายนั้นก็จะเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆทรงๆตัวกันไป ซึ่งวันนี้ก็ได้แรงหนุนจากหุ้นขนาดใหญ่ที่มีแรงซื้อเข้ามา หลังจากที่วันนี้ รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ลดลงไปเล็กน้อยจากวันก่อนหน้าที่ หกพัน กว่ารายวันนี้ก็ลงมาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ ราย แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่ แล้วก็ถึงแม้ว่าทางด้านของสอทวันนี้จะมีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรม ประจำเดือนมิถุนายนก็ลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามแล้วก็ทำระดับต่ำสุดในรอบกว่าหนึ่งปีก็ตามแต่ว่าทางด้านของตลาดหุ้นเองวันนี้ก็ยังสามารถที่จะรักษาระดับการบวกเอาไว้ได้ ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็เป็นการกระจายตัวมีทั้งบวกแล้วก็ลบสลับกัน โดยทางด้านของนักลงทุนนั้นยังคงจับตาดู สถานการณ์ของราคาน้ำมันหลังจากการประชุมกลุ่มโอเปกนั้น ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปแล้วก็มีการเลื่อนประชุมกันออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ค้าปลีก ขนส่ง อาหาร พลังงาน แล้วก็กลุ่มธนาคาร ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มวัสดุก่อสร้าง แล้วก็การแพทย์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ ซี บี จี บวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่า งบในไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี ก็มาจากยอดขายของ กลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี แล้วก็ยอดขายของจีนก็เติบโตได้อย่างโดดเด่นด้วยเช่นกัน แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งก็ช่วย หนุนฐานะของยอดขายให้มีการเติบโตขึ้นมาได้ด้วย ทางด้านของ อีออน วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งงวดปีบัญชีหกสี่ ก็คือเติบโตไปสิบ เอ่อ เติบโตไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งมาจากทางด้านของรายได้ สินเชื่อเช่าซื้อเพิ่มขึ้นมา โดยเฉพาะทางด้านของสินเชื่อ เช่าซื้อรถจักรยานยนต์มือสอง ซึ่งเติบโตได้อย่างโดดเด่น ส่วนทางด้านของคอตโต้วันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง สิบจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะเติบโตได้อย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ก็มาจากเรื่องของความต้องการในตลาด มีการเร่งตัวเพิ่มกันขึ้นมามากขึ้น ทางด้านของ Ford Corporation วันนี้บวกขึ้นมาแรงถึง สิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในปีนี้จะขึ้นทำ New High ในรอบกว่า สี่ ปีด้วยกัน ก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจ อี เอ็ม เอส ที่เติบโตขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ เอส เอส พี วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มาจากทางด้านของครม.นั้นได้อนุมัติในการเข้าซื้อโรงไฟฟ้าทางด้านของผู้ ผู้ถือหุ้นนั้นได้อนุมัติในการเข้าเข้าซื้อโรงไฟฟ้าชีวมวลขนาดกำลังการผลิต เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ แล้วก็ผู้บริหารนั้นก็มีการคาดแนวโน้มผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีหลัง ของปีหกสี่นี้จะเติบโตได้ดีกว่า ช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ก็มาจากการรับรู้รายได้การขายไฟ ทางด้านของโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบแปด เมกะวัตต์ ทางด้านของยูนิควันนี้บวกขึ้นมา เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีข่าวว่าเซ็นสัญญารับงานโครงการรถไฟฟ้า ไทยจีนมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาทด้วยกัน ทางด้านของ แอปโก้ วันนี้บวกขึ้นมาถึง สิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันบำบัดให้กับทางด้านของพันธมิตรจีนใช้ในการรักษามะเร็งในเดือนนี้ ทางด้านของ วี พี โอ บวกขึ้นมา สิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่ากำไรไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะพลิกกลับมามีกำไรจากไตรมาสก่อนหน้าที่ เป็นผลขาดทุน ก็มาจากราคาปาล์มปรับตัวขึ้นแรงสูงสุดในรอบกว่า สิบสาม ปีด้วยกัน ทางด้านของ เค ที เอส ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้แรงหนุนแรงหนุนมาจากทางด้านของราคาน้ำตาลที่ปรับขึ้น สอง สัปดาห์ต่อเนื่องขึ้นมาแล้วกว่า สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ ซี แอล วันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของ อ่าราคาหุ้นที่วันนี้มีการฟื้นตัวกลับกันขึ้นมาหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับลงไปค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของเมเจอร์ติดลบไปถึง สิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ในส่วนของผลการดำเนินงานนั้นคาดว่าไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะยังขาดทุนต่อเนื่อง แล้วก็นอกจากนี้ยังไม่ยังมาจากประเด็นที่ เมเจอร์นั้นมีการขายหุ้น เอส เอฟ ให้กับทางด้านของ ซี พี เอ็น ซึ่งก็จะทำให้ทางด้านของเมเจอร์นั้นหยุดรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเมเจอร์ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป ทางด้านของ เอส เค อี วันนี้ติดลบไป สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูก Sell on Fact กันออกมาหลังจากที่เตรียมเข้าควบรวมกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ กับทางของธุรกิจกำจัดขยะในประเทศเพิ่มเติมกันด้วย แล้วก็ S แล้วก็ทางด้านของ เอส แอล พี วันนี้ ราคาหุ้นปรับลงไป ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ ราคาหุ้นปรับขึ้นมาแรงเพราะว่ามีเรื่องของการเก็งกำไรผลประกอบการกันนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ